เอายัง
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
อ๋อ
เป็นจังไหนมันคืออันเรื่องลือบนลือโลก แต่อันเรื่องอันนะตด
บอเมื่อคืนเนี่ย
ก็ มีอีกแล้ว
มันเป็นหยัง
เมื่อคืนนี้มีคนตดจริง
เขาตดอะไรแม่
ที่ตอนที่ไปแคปอัน ซูมดูลุงพลตรงหน้าอันนั้นนะ
ตรงหน้าสภ.
จ้า
ตรงหน้าสภ.ตรงประตูเข้านะ
จ้า
ประตูนั้นมันเป็นประตูกระจกเนาะ
ครับครับ
จ้า
แล้วก็เอาอันนี้ไปซูมยายก็เห็นว่า เขาก็บอกว่า ดับไฟเขาบอกว่านักข่าวแหละ
ไฟ
อืม
เอ้า
ผมนี่แหละผมเปิดไฟมันเข้าตาเขา
อืม
บอก
ครับ
อืม
ดับไฟเขาบอกว่าคือว่าแห้งแท้ยายก็ว่าจังซี่แล้วยาย
เออ
อืม
กำลังเครียดอยู่
เออ
กำลัง เครียดเรื่องลุงพลน่ะแล้วมันก็ไม่ได้ตอบยายดอก
อืม
บักอันนั้นน่ะ
อืม
เออ
แต่บอฮู้ว่าบักไหน สูง ยืนอยู่ข้างยายนี่แหละก็เอากล้องใหญ่นะชูมเข้าไปนะ
เออ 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 เออ
แล้วอีกสักพักหนึ่งบ่2-3 นาที ปุ๊ด พูดหลุดมันปดมันตด ยายมือก็จะมาอัดผู้ดังก็ไม่ได้เนาะ
ตัวอัดใจลอง
เมนโจรเมนจิ๊บหายยายก็ว่าเมนจิ๊บหายยายก็ว่าแบบนี้เนาะ
โอ้ แม่บ่แม่เจ้าบังกล้องเขา
บอมันคนละส่วนอยู่
บอก
ของเขาก็อีกต่างหากของยายนี่ก็มัน
เขาอยู่ข้างนอกเนาะเขาอยู่ข้างนอกเออ
ปาดดิ
ยายก็ว่า
มันกลิ่นแรงขนาดนั้นเขาอยู่ไกลอยู่นะ
มันชิบหายตดอันนี้
ยายจำหน้าได้ไหมคะ
มันไม่อายยายเลยเนาะยายว่ามียายมียายแล้วก็มี
เออ บ่แม่
พี่จิมมี่แล้วก็มีหนูนาแต่หนูนานี่แกคงไม่ได้กินละมั้ง
เออ แม่
ยาย
หรือว่าเขาอยากไล่ทุกเจ้าออกจาก
ยายมันอยู่ใกล้ๆ
เขาอยากไล่แม่ออกจากพื้นที่หรือเปล่า
ยายก็คิดไปคิดมาบักไหนว่ามันตดหรือมันกำเอามาปล่อยตรง ยายคิดว่าชงชายมันกำ มันตดออกแล้วมันจะกำแล้วมาพึกใส่ตรงที่ยายอยู่หรือเปล่ายายก็คิดมากไปหรือเปล่าวะยายก็
เอาแล้ว
เลยยายว่า
ยายลองโดนแล้ว
มันคิดหายตดใครวะ
แม่เจ้าต้องคืนเบิงตอนเจ้าไล่สดตอนตด FC ยังหูตัว
นั่นแหละแม่
ถูกเอาคืนมั่งยายลองถูกเอาคืนแล้ว
ยาย ก็เลยแต่จะเอามือมาปิดยายก็ ซูมมาอยู่แบบนี้เนาะยายก็อยากได้รูปลุงพลนะแล้ว
อืม
เออ
ก็พอดีลุงพลออกมา ก็คิดจะถามยังแม่นผู้ใดว่าตดมือนี่พอเพิ่นมาถามครับ เพิ่นออกมากับทนายพร้อมนะทนายออกมาก่อนกับลุงพลแล้วเขาก็ดึงแขนลุงพลมากอดแล้วก็
เออ
บอกว่าเขากลัวไม่ได้กอดเรื่องอะไรจะไม่ได้กอดมาเผาประตูแท้ๆยายว่า
อืม
อืม
ไม่กอดได้ยังไงจะกอดยายว่าแต่มันก็เห็นคอยมันก็ใจมันก็ยิ้มมันก็ยิ้มเลยได้
ยายจำลอง
เออ
ลุงพลนะ
อืม
แล้ว
บ่เป็น
เออ
เป็นไงอย่าไปหลงรักเขาล่ะ
ยังหรอกยาย
ไม่จัง
อ๋อ
เขาปล่อยกลิ่นให้แล้วเนี่ย
ใดล่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าใคร
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าใครนะ
ไม่ใช่เห็นพูดถึง